สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่ห้วยบงนะคะ นี่นะคะ จังหันลมนะคะ ก็เยอะมากๆเลยนะคะนี่ สวยมาก ถ้าใครได้แวะมาก็แวะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ พอเราก็จะมีที่จอดรถนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีสองฝั่งนะคะ แต่ฝั่งนี้จะเห็นชัดสุดนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟ เราก็สามารถแวะถ่ายรูปได้เลยจังหันนะคะ เยอะมากสวย แต่ต้องมาเห็นด้วยตาเนาะ เพราะว่าในรูปอาจจะดูเล็กนะคะ แต่ว่าอันจริงๆก็จะจะเยอะมากแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ ที่นี่ห้วยบงนะคะ ที่นครราชสีมานะคะ นี่นะคะ เยอะมากๆ สวยงามมากค่ะที่นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะแล้วก็แวะมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่จ้ะ เยอะมากโอ้โหเยอะ มองเห็นนู่นเนี่ยคือใช่หมดเลยนะคะเนี่ย หลายอันนี้เลยนะคะ เยอะมากๆนี่ เยอะมาก นี่นะคะ โอเค แล้วก็ฝากกันไว้เท่านี้เนาะ เพราะว่า ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาถ่ายกันได้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ก็จะเห็นวิวตรงนี้นะคะ โอเค ยังไงเราก็ฝากกันไว้แค่นี้เนาะ ก็เป็นทางผ่านเราก็ผ่านมาแวะมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ เผื่อใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้ ก็แวะถ่ายรูปได้นะคะ ก็ห้วยบงนะคะ ตามชื่อเนาะ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ห้วยบงนะคะ ก็อยู่นครราชสีมานะคะ เราก็สามารถมาทางแมปได้เลยนะคะ ก็พิมพ์ว่าห้วยบงจังหันก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นมาเนาะ โอเค ยังไงก็ฝากกันไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกันเนาะ บางช่วงก็อาจจะยังไม่มีเวลาเข้าแต่เข้าไปตอบแน่นอนนะคะ โอเค บ๊ายบาย เพื่อนๆทุกคนนะคะ